สินเชื่อบ้านคือเงิน เปลี่ยนบ้านเป็นเงินทันใจ แค่เตรียม สาม เอกสารหลักก็สามารถยื่นกู้ได้ มีเงินก้อนไว้สำรอง ทันใช้แน่นอน หนึ่ง สำเนาเอกสารส่วนบุคคล จะเป็นบัตรประชาชน บัตรข้าราชการ หรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจ และสำเนาทะเบียนบ้าน สอง เอกสารแสดงรายได้ สำหรับผู้มีรายได้ประจำ จะต้องเตรียมเอกสาร สอง ส่วนดังนี้ หนึ่ง สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด หรือหนังสือรับรองเงินเดือน สอง เอกสารการเดินบัญชีย้อนหลัง หก เดือน นับจากเดือนปัจจุบัน และส่วนที่ สาม สำเนาเอกสารหลักประกัน หนึ่ง เอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ สำเนาโฉนดหน้าหลัง สอง หนังสือแจ้งข้อมูลหลักประกัน แบบฟอร์มนี้สามารถขอที่พนักงานขาย หรือที่สาขาได้เลยนะคะ ข้อที่ สาม ภาพถ่ายหลักประกัน เตรียมเอกสารพร้อม สามารถทำธุรกรรมได้เลย ไม่ต้องเสียเวลา และไม่ลืมศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม วางแผนทางการเงินให้ดี และไม่สร้างหนี้เพิ่มจนเกินตัวนะคะ สุดท้ายกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว สนใจสมัครหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาถนนกาญจนวิถีนะคะ หรือนัดเวลาคุยกับพนักงานสาขาได้ง่ายๆ ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอสาย กับช่องทางใหม่เพียง แอดไลน์ SCB Connect
เลือกบริการยอดนิยม นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวัน และสาขาที่สะดวก เพียงเท่านี้ก็นัดหมายคุยกับพนักงานสาขาในทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว